คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับ 10 ล่างตลอดชีพ สูตรที่ 3 นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะ เป็นสูตรตลอดชีพนะครับ สถิติให้เห็นตั้งแต่ปี 62 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 นะครับ ลองดูครับ ดับ 10 ล่างตลอดชีพสูตรที่ 2 สูตรที่ 3 ไม่ใช่สูตรที่ 2 โดยสูตรเราให้เห็นอยู่แล้วว่าคำนวณยังไงนะครับ เรามาดูสถิติร่วมกันนะครับ เราใช้ในส่วนของหน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วยล่าง บวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่ 2 4 บวก 6 เป็น 10 10 บวก 2 เป็น 12 12 บวก 0 คงที่ 12 ให้ดับเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ ต่อมาครับ 1 มีนาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 2 ไม่พบในหลัก 10 ล่าง 7 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 16 มีนาคม 62 16 มีนาคม 62 ครับ คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 2 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 1 เมษายน 62 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 16 เมษายน 62 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 1 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับเลข 7 7 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับเลข 0 0 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 1 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 5 5 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 สิงหาคม 62 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 4 4 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 กันยายน 62 สักครู่นะครับ 1 กันยายน 62 คำนวณเลขดับเลข 2 เลข 2 นะ เลข 2 เรามาดูครับเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 นั้นไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 ธันวาคม 62 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 17 มกราคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 นั้นไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 1 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 นั้นไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 นั้นไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 7 เลข 7 นะครับ เรามาดูนะเลข 7 7 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเลข 7 7 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 16 กันยายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบใน 10 ล่างครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6ไม่พบในหลักสิบล่างครับ16ตุลาคม63คำนวณเลขดับได้เลข9 9ไม่พบในหลักสิบล่างครับ1พฤศจิกายน63คำนวณเลขดับได้เลข8 8ไม่พบในหลักสิบล่างครับ16พฤศจิกายน63คำนวณเลขดับได้เลข3 3ไม่พบในหลักสิบล่างครับ1ธันวาคม63คำนวณเลขดับได้เลข8 8ไม่พบในหลักสิบล่างครับ16ธันวาคม63คำนวณเลขดับได้เลข8 8ไม่พบในหลักสิบล่างครับ เดี๋ยวก่อน16ธันวาคม63คำนวณเลขดับได้เลข8นะเลข8เรามาดูนะเลข8ก่อนนะเลข8 8เรามาดู8 8 8ดู8 8ไม่พบในหลักสิบล่างครับ30ธันวาคม63คำนวณเลขดับได้เลข3 3ไม่พบในหลักสิบล่างครับ17มกราคม64คำนวณเลขดับได้เลข5 5นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ1กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับได้เลข0เลข0นะเรามาดูครับเลข0 0นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ16กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับได้เลข0 0นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ1มีนาคม64คำนวณเลขดับได้เลข4 4นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ16มีนาคม64คำนวณเลขดับได้เลข5เลข5เรามาดูนะเลข5 5นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ1เมษายน64คำนวณเลขดับได้เลข4 4นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ16เมษายน64คำนวณเลขดับได้เลข0 0นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ2พฤษภาคม64คำนวณเลขดับได้เลข8เลข8ครับเรามาดูนะเลข8 8นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ16พฤษภาคม64คำนวณเลขดับได้เลข8 8นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ1มิถุนายน64คำนวณเลขดับได้เลข0 0นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ16มิถุนายน64คำนวณเลขดับได้เลข6เลข6ครับเรามาดูนะเลข6 6นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ1กรกฎาคม64คำนวณเลขดับได้เลข6เลข6นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ16กรกฎาคม64คำนวณเลขดับได้เลข3เลข3นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ1สิงหาคม64คำนวณเลขดับได้เลข4เลข4นะเรามาดูครับเลข4 เลข 4 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 กันยายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 กันยายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 7 เลข 7 ครับ 7 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ 8 บวก 3 เป็น 11 11 บวกด้วย 9 เป็น 20 20 20 บวก 0 เป็น 20 ใส่ 0 0 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ 16 ตุลาคม 64 6 บวก 8 เป็น 14 14 บวก 8 เป็น 20 14 บวก 8 เป็น 22 22 บวก 0 คงที่เป็น 22 ใส่ 2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ 1 พฤศจิกายน 64 ครับ 5 บวก 5 เป็น 10 10 บวก 1 เป็น 11 11 บวก 0 คงที่เป็น 11 นะครับ ใส่ 1 นะครับ 1 1 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหม 16 พฤศจิกายน 64 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 032 761 2ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 1 ไม่พบในหลักสิบล่าง 032 761 2ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 1 ไม่พบในหลักสิบล่าง 032 761 2ตัวล่าง 57 2 บวก 7 เป็น 9 9 บวก 5 9 บวก 5 เป็น 14 ใส่ 4 เป็น 15 เป็น 14 9 บวก 5 เป็น 14 นะ 14 14 บวก 0 คงที่ก็เป็น 4 ไปไหนเนี่ย พอจะเติม 4 กันนะ 14 บวก 0 คงที่ก็เป็น 14 ระดับเลข 4 ครับ ในหลักสิบล่างนะ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณเลขดับได้เลข 4 1 ธันวาคมครับ 64 ออก 032 03276 นะครับ 16 พฤศจิกายน คำนวณเลขดับได้เลข 4 11 ธันวาคม 64 ออก 077 258 2ตัวล่างออก 82 นะครับ ดับหลักสิบล่างเลข 4 ไม่พบในหลักสิบล่างครับ นะครับ ถูกต้องนะ ต่อมาครับ 1 ธันวาคม 64 ออก 077 258 2ตัวล่างออก 82 นะครับ 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 1 คงที่เป็น 9 บวก 1 เป็น 10 นะครับ เอาผลรวมก่อนนะครับ เป็น 10 จะเป็น 10 นะ 10 10 บวก 0 คงที่ก็เป็น 10 ใส่ 0 ได้ดับเลข 0 ครับ ในหลักสิบล่างนะครับ เห็นนะครับสถิติตั้งแต่ปี 62 นะ 1 ธันวาคม 64 077 258 2ตัวล่าง82 นะครับ 7 บวกด้วย 2 บวกด้วย 1 บวกเป็นบวกรวมกันได้เท่ากับ 10 10 บวก 0 คงที่เป็น 10 นำค่าหลังมาวางครับ คือเลข 0 นะครับ เลข 0 เรามาดูนะครับ ในส่วนของดับหลัก 10 ล่างนะครับ เลข 0 นะครับ 16 ธันวาคม 64 นะครับ ออก 639 235 2ตัวล่างออก 83 นะครับ เลข 0 เลข 0 ครับ เลข 0 ไม่พบในหลัก 10 ล่างครับ เห็นไหมครับ เดินดีมากเลยนะ เรามาดูนะครับ 16 ธันวาคม 64 639 235 2ตัวล่าง 83 นะครับ 9 บวกด้วย 3 บวกด้วย 2 เป็นผลรวมเท่าไหร่ครับ ได้ 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 2 เป็น 14 14 ได้ผลรวม 14 ใช่ไหมครับ 14 บวกด้วย 0 14 บวกด้วย 0 ก็เป็น 14 ก็ใส่ 4 ครับ ได้ดับเลข 4 นะ โอเค นะครับ ผมใส่มาดูนะครับ 30 ธันวาคม 64 ออก 819 068 2 ตัวล่างออก 36 นะครับ เลข 4 ไม่ปรากฏในหลัก 10 ล่างครับ 30 ธันวาคม 64 ครับ 819 068 2 ตัวล่างออก 36 ครับ 9 บวกด้วย 6 บวกด้วย 9 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 24 นะครับ 24 สักครู่ครับ 24 บวก 0 คงที่ครับ 24 บวก 0 คงที่ก็ได้ 24 นะครับ เรานำค่าหลังมาตอบคือเลข 4 ครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นสูตรของดับหลัก 10 ล่างหรือดับ 10 ล่างสูตรที่ 3 ตลอดชีพนะครับ สูตรนี้เดินดีนะ เดินดีนะครับ โอเค ลองนำไปเทียบกับกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขก่อนนะครับ เพื่อเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันเก็บเพื่อลง Facebook ของตนเองด้วยนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ